ชาวกัมพูชาทะลักจุดผ่านแดนบ้านแหลมเกือบ 3,000 คนแห่กลับประเทศนะคะ หน่วยนาวิกโยธินเร่งอำนวยความสะดวกค่ะ วันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาสถานการณ์บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม ตำบลเทพนิมิตร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรีเป็นไปอย่างคึกคักนะคะ เมื่อมีชาวกัมพูชาจำนวนเกือบ 3,000 คน ทยอยรวมตัวกันเพื่อเดินทางกลับประเทศของตัวเองค่ะสถานการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นภายหลังจากที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีได้ออกคำสั่งพิเศษเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชาวไทยและชาวกัมพูชาที่มีความประสงค์จะเดินทางกลับประเทศของตัวเอง โดยกำหนดให้สามารถผ่านแดนได้ระหว่างเวลา 9 โมงเช้าถึง 3 โมงนะคะ การรวมตัวของชาวกัมพูชาจำนวนมากนี้เป็นไปตามมาตรการปิดจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปรนทางการค้าทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 24 กรกฎาคมเป็นต้นไปเพื่อควบคุมพื้นที่และรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งดำเนินการจัดการและอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ประสงค์จะเดินทางกลับประเทศเพื่อให้การผ่านแดนนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นและเป็นระเบียบเรียบร้อยภายใต้มาตรการรักษาความปลอดภัยสูงสุดสมนึกวิสุทธิ์ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดจันทบุรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน